ในการบินแล้วก็ถ่ายภาพของผมเองเนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากการบินของตัวเองก่อนแล้วไปเห็นภาพเราต้องมองให้กว้างอย่างที่เราบินได้สูง ผมคิดว่าพระองค์ท่านเนี่ยมองคนไทยจากมุมสูงเหมือนกัน แต่ไม่ได้มองจากภาพไม่ได้บินไปเห็น แต่มองด้วยหัวใจด้วยพระทัยของพระองค์ จึงได้ถ่ายทอด พละกำลังทั้งกายและใจเนี่ยให้กับคนไทยทั้งหมดครับ แล้วการที่พวกเราเนี่ยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันทีมพารามอเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการส่งผ่านความสุข นำภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้เองเนี่ยเผยแพร่ไปสู่ทุกๆคน กิจกรรมตรงนี้เองเนี่ยเราไม่สามารถนำคน 60 ล้านคนเนี่ยเอาขึ้นบนสะพานได้ แต่มันสามารถถ่ายทอดออกไปว่า ทุกคนสรรเสริญนะครับ ทุกคนเปล่งวาจาคำว่าทรงพระเจริญ ได้ทุกที่ได้ทุกๆมุมโลก เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดเวลาครับ